สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บติ๊บแจ๊บ
โอ้โหแจ๊บ
แมนเนอร์แจ๊บค่ะ
อ่าวันนี้มาทำอะไรครับเบส
มีอาหารแมวจากเบลเยียมมาฝากเนอร์อยากกินไหมลูก
เออ อยากกินไหมลูกอยากกินไหมลูก
อ่ะ อันนี้เป็นของ Everyday ยี่ห้อนี้จะยี่ห้อถูก Everyday เนี่ยทำหลายอย่างเลยผงซักฟอกเครื่องใช้ในบ้านอาหารแมวทำเหมือนโลตัสอะ
อืม
ครับ
อืม
เออมานั้นแล้วก็อันนี้มันเขียนว่าเบนไม่แน่ใจนะว่ามันคือเนื้อกระต่ายหรือเปล่า
อืม ก็วิดและบิดอ่ะกระต่ายแน่
เบนว่าเนื้อกระต่ายนำมาแกะกินกันได้ไหม
ๆมา
ไม่ใช่เรามาแกะกินสิ
ดูติ๊บมองดูติ๊บมอง
โอ
อุ้้ยดูโทรมองดูโทรมอง
อุ้ย
เรามองเหมือนง่วงอะ
อื
อุ้ยน้ำสต๊อก
อ อ้าวเอาลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
เลียปากแล้วเฮ้ยโทรแล้วโทรก็ลุกแล้ว
ลุกเฉยเลย
ไม่ดูตีมเลียดูตีมเลียจูดูตีมเลีย ดูตีม ตีมไม่ไหวแล้วลูกตีมไม่ไหวแล้ว
กระต่ายลูกกระต่าย
เนยอะไรกินแล้ว
ไปละสองนะฮะ
โอ้ยโอ้โหงับงับเลยอะงับงับเลยอะ
อืมหือ
ปี๊บ มึงไม่กินเลอะเทอะเหมือนเดิมแล้วนะ
อ่ะนะ โอ้โห อร่อยไหมน่ะ
โอ้ยโทดูชอบ โอ้โทมันกินทีละก้อนเลยว่ะเบส
โอ้โหหนูว่าหนูหั่นชิ้นเล็กได้แล้วนะ
มันถึงได้อ้วนอย่างนี้ได้ไงล่ะ
เนอร์เป็นคนที่ไม่ใช่เป็นแมวเป็นแมวที่ถ้าสมมุติตัวอื่นกินมันจะไม่กินแล้วมันจะมาตบท้ายกินทีหลังเกลี้ยงติ๊บอร่อยไหมเร็วติ๊บอร่อยไหมดูดูติ๊บติ๊บอร่อยไหม
ใช่มันจะเขินกินที่หลังเออ
ปล่อยกูกูจะกิน
ฉันว่ามันเป็นเนื้อกระต่าย อ่าติ๊บอิ่มแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยไปเลย
ก็เนี่ยที่เหลือก็คือของเนย
เรามีอีกอันนึงที่อยากให้ลองเหมือนขนม crispy เป็นขนมเล่นๆ snack มาจากทะเลซึ่งไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
ครับ
Ocean Mix Seaside Mix เนี่ย
อ่า อืมแล้ว
ดูข้างในเป็นงี้
นี่ใส่
เออ
อ๋อหน้าตาคืออาหารเม็ดทั่วไปแหละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อุ้ยน่ารักอ่ะ อ้าว
จางเลย
จางเลย อ่ะมีการสะบัดเท้าด้วยโทนี่นายเป็นความหวังสุดท้ายแล้ว เฮ้ยโทนี่กิน กินเสร็จก็สะบัดตูดหนีหายไปเลย
Everyday Terrine ครับ
วิทบีฟแปลว่าเนื้อหมูเอ้ยเนื้อวัว
โครา Terrine Rich
น่าจะเป็นเนื้อวัวเหมือนกัน
ใช่ก็เลยมาดูว่าแมวจะชอบอันไหนอ่ะกินเลย
เดี๋ยว
อันนี้คือ คอร่านะครับ
สังเกตว่าสตูปจะเคี้ยวหนับงับ
ดูเนอร์ดูเนอร์ หิวแต่แบบว่าคงคอนเซ็ปต์กินที่หลังฟาดเรียบ
อันนี้คือ
นี่คือนี่ Everyday Terrine
everyday
ทำข้าวผัดหน้าอร่อยว่ะ
เฮ้ยพี่กินอาหารแมวอีกแล้ว
เดี๋ยว
โหรู้สึกว่าเนี่ยเนื้อมันค่อนข้างแน่นกว่า
ก็กินอยู่ดีเอาจริงนะเอาอะไรให้มันกินมันก็กินอะ เอา อิ่มกันหมดแล้ว
มันเขินหรือเปล่า
อุ้ย ดูนะ
ดุ้งทั้งคนทั้งแมวเมื่อกี้เนี่ยอะไรวะ
อ๋อรู้แล้วข้าวที่เป็นสั่งชัวร์เลย ดูเนอร์ดิเนอร์เตรียมไปแล้วเนอร์เนอร์ตกใจ
อ๋อวิต้าครับ มันบอกว่ามีซีแลตโคลินแล้วก็คูวิสคืออะไรไม่รู้อะเดาจากในรูปได้ในรูปมันจะมีมะเขือเทศ มีเนื้อมีอะไรประมาณเนี้ยครับโอ้โหสีมันออกมะเขือเทศเลยนะ
เออว่ะ
ไม่ค่อยได้เป็นเจลเท่าไหร่นะครับกึ่งๆสตูเนื้อนั่นแหละ ก็กลิ่นประมาณเนื้อเนื้อมะเขือเทศมะเขือเทศครับ
ติ๊บ
ใจเริ่ม
โทนี่ รีวิวก่อนบอกก่อนว่าอร่อยไหม
โอ้โหกินขนาดนี้ <laughs> ต้องอร่อยแล้วล่ะ
เฮ้ยมันจะกินหมดแล้วเนี่ยมันเริ่มไม่ได้กินแล้ว
มาให้เนอร์กินเร็ว
หยุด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 โทนี่หยุดโทนี่หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
สรุปก็เป็นที่ชื่นชอบของโทนี่และสตีฟนะครับ
ครับผม
ส่วนแบนเนอร์เนี่ยน่าจะเขิน
เออ
อืม
เออแต่ผมมองว่าอาหารเนี่ยมันก็คล้ายๆของไทยนะผมชอบอาหารล็อตที่แล้วมากกว่า
ของไทย
ที่เราที่เรา
อิตาลีโอ้โห
นี่เราจะฉีกฉีกให้มันกินง่ายๆหน่อย
เฮ้ยพี่เรากินเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยอร่อยจริงจริง
ไปเราลาเทปนี้ลาไปก่อน ดูสตีฟบ๊ายบายเร็ว
เดี๋ยวภาพเป็นสตีฟให้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ